ปล่อยไปด้วยอะไรด้วยแล้วเวลาเขาไปงานเขาเพลงเขาร้องจังหวะพัดจับคู่จับปล่อยยูทูบไปติดขึ้นมาง่ายๆนะเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างนี้นะป๋าทำเพลงเดียวไม่ทำอัลบั้มเอาติดเลย
มึงบอกไปเพราะได้เขียนที่เด็ดในเพลงนี้ โอ้เป็นสาวแล้ว
เออเขาแต่งให้พุ่มพวงเยอะแยะเพลงโจโจ้อะไรไหมน่ะเออนั่นน่ะเขาก็
ยัง
แต่งให้เยอะเลยเหมือนกันตอนพุ่มพวงอ่ะเขาก็มีสมองเขาอยู่ช่วงนี้เขาไม่ได้ให้ใครด้วย
ต้องเอาเพลงแบบอะไรนะ ครึ่งสตริงครึ่งไอ้เนี่ย
ลูกทุ่ง เพลงลูกทุ่งผสมอ่ะไม่จ๋าไม่หวานไม่ลูกคอเยอะแต่ไม่ได้เพราะมันมีจังหวะเฉยๆมัน slow slow
เออพวกวงดีๆงั้นนะ
พุ่มพวงดีๆเพลงโจแล้วดังทุกเพลง
แต่ นั่นมันไปล้มอะไรเปาลีอ่ะ
มันร้องมันก็ไม่ดังไม่เกิด
มันเกิดมัน
ตัง ไม่ได้ตังนะ ลงทุนตั้งเยอะแต่ไม่ได้ตังค์ไม่มีคนไปดู มัน เป็นไอดอลไอดอลก็ดอนเถอะแต่ว่ามันคนมันไม่เอาอ่ะ
หมดแล้ว
เออมันขายไม่ได้เลยนะมันไม่เหมือนทำพระนะพระมีเกจิขายพระขายนู่นขายนี่มันขายได้ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีตัวขายเลยจะไปขายอะไร มันไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นแต่ตอนแรกอะผมไม่ทำ
เมื่อวาน ที่เพชรเมื่อวานนี้หลวงพ่อแกเนี่ยถ้าเผื่อว่า ไม่ใช่กูไม่กลัวแกไม่เซ็น
แกนั่งคิดอยู่ตั้งนานเหมือนกันเลยแกจะทำอะไรอ่ะ
แกนั่งหลับตาคิดอยู่เนี่ย
เออนั่งคิดอยู่เหมือนกันมันจะออกมา มุมไหนไปยังไงแล้วไปเล่นกับ ปวดหัว ถูกต้องไม่ถูกต้องถูกนี่ไม่ให้ก็ไม่ได้ให้ไปไม่ปากเขาอึดอัด ป๋าก็ทำถูกแล้วเพราะพื้นที่ป๋าแล้วก็เขาอยู่เนี่ย ป๋ามีหน้าอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ทำถูกแล้วแนะนำมาอะไรมาเนี่ยถูกก็ถูกทางเขาก็ต้องด็อกเตอร์มันก็
ไม่ถ้าคนอื่นกูไม่เอาไอ้นัดมันดีกับกู
อืม
งานกูทุกงาน